นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งทำหน้าที่ต้อนฝูงแกะออกไปกินหญ้าที่เนินเขาเป็นประจำทุกวัน และเขาก็ต้องนั่งเฝ้าเหล่าฝูงแกะ พร้อมคอยปกปักดูแลไม่ให้หมาป่าเข้ามาทำร้ายแกะของเขาได้ จนวันหนึ่ง เด็กชายรู้สึกเบื่อหน่ายที่ต้องนั่งเฝ้าฝูงแกะเป็นเวลานานๆ จึงได้คิดหาเรื่องสนุกๆทำเพื่อผ่อนคลายเครียด เขาจึงได้แกล้งร้องตะโกนไปว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย หมาป่ามากินแกะของผมแล้ว พร้อมกับวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนกเข้าไปในหมู่บ้าน พวกชาวบ้านได้ยินว่ามีหมาป่ามากินแกะก็พากันทิ้งงานที่ทำอยู่และรีบหยิบอาวุธต่างๆ ทั้งจอบ มีดและขวาน เพื่อออกมาช่วยไล่หมาป่า แต่เมื่อมาถึง พวกเขาวิ่งไปที่เนินเขา ก็พบว่าฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างสบายใจ และไม่เห็นว่ามีหมาป่าจะออกมากินเลยสักตัว เจ้าเด็กเลี้ยงแกะ เห็นเหล่าชาวบ้านวิ่งตะเหิดกระหอบมาที่เนินเขาก็หัวเราะเยาะและพูดว่า ฮ่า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  ได้แกล้งหลอกคนนี่มันสนุกจริงๆ แต่พวกชาวบ้านที่โดนหลอกต่างรู้สึกโมโหเป็นอย่างมาก และด้วยความสนุกคึกคะนองของเด็กเลี้ยงแกะ จึงยังแกล้งหลอกแบบเดิมอีกหลายครั้ง พวกชาวบ้านก็วิ่งออกมาช่วยทุกครั้ง แต่ก็พบว่าเป็นเพียงแผนของเด็กเลี้ยงแกะเท่านั้น จนมาวันหนึ่ง ได้มีหมาป่าออกมาทำร้าย และไล่กินฝูงแกะของเขาจริงๆ เด็กเลี้ยงแกะตกใจมาก รีบวิ่งออกไปตามชาวบ้าน พร้อมกับตะโกนเรียกว่า ช่วยด้วยจ้า ช่วยด้วยจ้า หมาป่ากำลังจะกินแกะของผม เขาตะโกนให้คนช่วย จนเสียงแหบแห้ง แต่ก็ไม่มีชาวบ้านคนไหน ยอมออกมาช่วยเด็กเลี้ยงแกะเลยสักคน ทั้งยังตอบเขาไปว่า คราวเนี้ย เจ้าหลอกพวกข้าไม่ได้อีกแล้วล่ะ ไม่มีใครเชื่อเจ้าอีกต่อไปแล้ว เด็กเลี้ยงแกะรู้สึกเสียใจมากที่ไม่มีใครเชื่อเขาเลย ทำให้ฝูงแกะของเขาถูกหมาป่ากินจนหมดฝูง เด็กชายร้องไห้สะอึกสะอื้นพร้อมพูดว่า เพราะข้าไม่ดีเอง ข้าชอบพูดโกหก แกล้งหลอกคนอื่น เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องสนุกนี่เอง แต่สุดท้ายข้าพูดโกหก คำโกหกของข้ากลับทำให้ข้าเดือดร้อนเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่พูดความจริง ก็จะไม่มีใครเชื่อ ซึ่งมีความหมายตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่า เด็กเลี้ยงแกะ หมายถึงคนที่พูดโกหกจนเป็นนิสัย จนไม่มีใครเชื่อ หรือให้ความสนใจกับคำพูดนั้นๆ ซึ่งหากเด็กๆ อยากให้ตัวเองเป็นคนน่าเชื่อถือ ก็ควรพูดแต่เรื่องจริง ไม่พูดโกหก และไม่แต่งเรื่องที่ไม่ใช่ความจริงขึ้นมา เพื่อหลอกแกล้งคนอื่น เพราะหากพูดโกหกเป็นประจำ เมื่อถึงคราวที่เราพูดความจริงหรือต้องการความช่วยเหลือ ก็จะไม่มีใครเชื่อเรา ดังเช่นเรื่องราวในนิทานที่ผ่านมานี้เองค่ะ